ค่ะ ครูพลอยขา
ค่ะคุณ
นะคะ ตอนนี้นะคะคุณครูท่านใดพอที่จะมีคำถามนะคะหรือว่าเอ๊ะหรือสงสัยตรงไหนหรือว่าท่านใดที่เขียนคำถามไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะอยากที่จะ สอบถามคุณครูหนูแดงนะคะ ก็เรียนเชิญได้เนาะครูพลอย
ใช่ค่ะ คุณครูท่านใดนะคะมีข้อซักถามนะคะหรือว่าอยากจะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะสามารถเปิดไมค์ร่วมพูดคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าถ้าท่านใดไม่สะดวกนะคะสามารถทิ้งคำถามไว้ในช่องแชทของเราได้เลยค่ะคุณบี
ขออนุญาตนะคะคุณบีขอทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆร่วมรุ่นเห็นมาหลายคนเลย ทักทายเปิดกล้องมาคุยกันหน่อยนะ
ค่ะ
เราไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวอยากให้แบบ
ค่ะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันคือไหนๆก็เราไม่ได้เจอกันนานอยากทราบความคิดเห็นเหมือนกันนะคะเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านนะคะเมื่อตะกี้นะคะครูบีแอบเห็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลัทธิวนารามนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกะไหลนะคะแล้วก็มีคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลกะไหลนะคะโรงเรียนบ้านหนองกกจากกระบี่ก็เข้ามาด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจให้กับคุณครูหนูแดงนะคะค่ะตอนนี้คุณครูท่านใดนะคะต้องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเรียนเชิญค่ะเปิดไมค์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
น้องพลอย ค่ะมีไหมคะ มีไหมคะเพื่อนๆของ เพื่อนๆของคุณครูหนูแดงก็ได้นะคะ
คุณครูหนูแดงนะคะ
ตอนนี้นะคะคุณครูโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อนะคะก็ขอคำถามคนละหนึ่งคำถามนะคะในช่องแชทด้วยนะคะ ขอคุณครู ส่งคำถามมาในช่องแชทก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณครูโรงเรียนบ้านสุชนค่ะสปพสุราษฎร์ธานี
มาแล้วนะคะ
เขต1ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณคร
คู่ะ
คุณครูธาดารัตน์นะคะชื่อเล่นครูอะไรคะ
คุณครูปุ๊กปิ๊กค่ะ
อ๋อคุณครูปุ๊กปิ๊กสวัสดีนะคะคุณครูปุ๊กปิ๊กม
สวัสดีค่ะ
ีข้อมูลหรือว่าอาจจะซักถามอะไรคุณครูหนูแดงไหมคะ
ก็อยากให้ในฐานะวิทยากรเป็นเพื่อนนะคะอยากให้มีคำพูดหรือแสดงความคิดเห็นที่ให้กำลังใจกับคุณครูปฐมวัยนะคะในการจัด ประสบการณ์นะคะจัดกิจกรรมในแนวแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะค่ะอยากให้ คุณครูหนูแดงที่ทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ เป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะคะส่งกำลังใจมีแนวคิดแบบไหนให้เพื่อนนะคะอยากจัดกิจกรรมแบบนี้บ้างค่ะ
คุณครูหนูแดงคะมีแรงบันดาลใจยังไงเพื่อที่จะส่งต่อให้คุณครูท่านอื่นได้ทำในลักษณะรูปแบบนี้บ้างคะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะครูปุ๊กปิ๊กก่อนอื่นคิดถึงนะคะค่ะ สำหรับคำถามที่ว่ากำลังใจแนวทางปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะคือถามว่ามีไหมปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่แล้วค่ะในทุกการจัดกิจกรรมคือมันมีอาจจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาน้อยก็คือ ในด้านของปัญหาของคุณหนูแดงนะคะเหมือนที่ครูบีได้ถามว่าเมื่อกี้มีปัญหามันมีค่ะของการปลูกผักบุ้งของคุณหนูแดงคือปัญหาสภาพแวดล้อมค่ะก็คือ ด้วยความที่ว่าแล้งบ้างฝนบ้างแล้วเราไม่ได้อยู่โรงเรียนตลอดเวลาค่ะมันก็ต้องมีบ้างแบบ นกบินมา กัดนกบินมาจิกหรือว่าแบบมดดังอะไรมันมีค่ะส่วนเราก็คือแต่เราก็จะบอกเด็กว่ามันคือ เขาเรียกสภาพความเป็นจริงอะค่ะให้เขาแบบได้เรียนรู้ว่านี่เกิดปัญหาอย่างนี้นะคะเราจะต้องทำยังไงเขาก็จะรู้สึกว่า ถ้ามีปัญหาเขาก็จะพูดเราต้องใส่ปุ๋ยเราต้องอย่างนี้ค่ะคือตามที่เหมือนที่เขาไปเรียนรู้ที่เขาเคยเห็นนะคะส่วนกำลังใจที่อยากให้คุณครูปฐมวัยด้วยกันได้มีก็คือแบบ เราก็แบบ ให้นึกถึงเด็กๆอะค่ะเพราะว่าถ้าเราอยู่กับเด็กเราก็จะแบบ ใส่ใจกับเขาแบบ ยึดเด็กเป็นศูนย์กลางคือพอเราอยากให้เขาพัฒนาถึงเราจะเป็นครูแบบเด็กเล็กนะคะคือไม่ได้ขึ้นไม่ได้วัดแบบเกรด1เกรด2แต่เราแบบอยากให้เขาได้พัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะก็คือแบบเป็นทักษะชีวิตของเขาแบบ เพื่อให้เขาได้ต่อยอดอะค่ะคืออยากให้ครูปฐมวัยกันแบบ สู้สู้นะคะก็คือเราต้องพัฒนาเด็กด้วยคือแบบ อยากให้เขาได้ ใส่ใจเขาอะค่ะดูแลเขาทั่วถึงพยายามให้ทั่วถึงส่วนมันของคุณหนูแดงอาจจะโชคดีตรงที่ว่าเด็กมันอยู่ในเกณฑ์จำนวนที่แบบ ดูแลทั่วถึงส่วน เพื่อนครูด้วยกันหรือว่าท่านอื่นที่เด็กอาจจะมากกว่านี้ก็คืออยากเป็นกำลังใจอะค่ะคือเข้าใจยิ่งเด็กเล็กอนุบาล2อนุบาล1ค่ะเขาจะยิ่งดูแลยากก็คือ ความอดทนนะคะความอดทนเท่านั้นแต่ว่าอยากให้เข้าใจเด็กด้วย ให้กำลังใจครูก็คือแบบ เด็กแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันก็คือเราก็ต้องเรียนรู้เด็กเรียนรู้ทั้งเด็กเรียนรู้ทั้งตัวเองคือพัฒนาไปพร้อมกันนะคะแล้วก็ เราแก้ปัญหาในจุดต่างๆคืออาจจะไม่ปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่เราก็สามารถนำมาแก้ไขได้คือเป็นการพัฒนาเด็กอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะครูปุ๊กปิ๊ก
ค่ะขอบคุณมากค่ะในฐานะที่เป็นครูปฐมวัยนะคะเดี๋ยวจะส่งต่อนะคะกำลังใจแล้วก็ข้อคิดเห็นแล้วก็การอบรมในวันนี้นะคะส่งต่อกับเพื่อนปฐมวัยนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็คิดถึงนะคะ เก่งมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะครูปิ๊ก
ค่ะขอบคุณคุณครูปุ๊กปิ๊กนะคะ ค่ะมีคำถามจากครูทันในช่องแชทนะคะ ครูทันบอกว่าเป็นกำลังใจให้ครูหนูแดงค่ะก่อนหน้านี้เด็กๆชอบทานผักไหมคะและหลังจากจบโปรเจกต์นี้แล้วเนี่ย มีผลให้เด็กๆเนี่ยทานผักเพิ่มขึ้นไหมนะคะครูทันฝากคำถามมาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำถามของคุณท่านนะคะถามว่าก่อนหน้านี้เด็กๆชอบทานผักไหมส่วนใหญ่ไม่ค่อยค่ะซึ่งไม่รู้โรงเรียนอื่นเป็นไหมนะคะแต่ที่นี่ส่วนใหญ่เด็กจะไม่ค่อยชอบค่ะเขาจะทานเป็นบางอย่างซึ่ง หลังจากจัดกิจกรรมถามว่าเด็กชอบขึ้นไหมเขา ถ้าในส่วนผักบุ้งที่ได้ทำเมนูเขาชอบนะคะคือได้รู้สึกมันเหมือน เขาเรียกว่าช่วยเปลี่ยนทัศนคติของเด็กอะค่ะว่าผัก เพราะเด็กมันจะชอบคิดว่าแบบผักกินเข้าไปมันต้องขมต้องเขาเห็นแบบเป็นต้นๆเวลาผู้ปกครองก็กินคือแบบ กินแบบสดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เด็กๆอาจจะลองไม่ได้คือพอเราคุณครูนำมาแปรรูปอะไรเงี้ยเขาก็ได้แนวคิดว่าผัก ทานง่ายขึ้น อาจจะค่อยๆไปทีละนิดคือเราจะแบบ ทีเดียวอาจ จะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ที่ผ่านมาคือผักบุ้งอ่ะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าผักบุ้งทานได้หลายแบบก็คือทานง่ายขึ้นประมาณนี้ค่ะคุณทัน ค่ะ
นะคะอ่ะมีคุณครูท่านใดที่มีข้อซักถามและร่วมแลกเปลี่ยนอีกไหมคะ
สวัสดีค่ะ ครูฟ้าค่ะ จากโรงเรียนศรีผดุงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณฟ้า ค่ะ
ไม่มีข้อซักถามนะคะ
เชิญได้เลยค่ะ
พอดีจะมา คอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อน มัน
<laughs>
ที่จากที่ฟังมา โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งอาจจะดูแบบง่ายๆ แต่ว่า หลักๆแล้วถ้าเกิด เราไม่มีใจรักจากตรงนี้ เราก็ไม่มีความร่วมมือจากนักเรียนจากผู้ปกครอง มันก็ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ เป็นโครงการที่ สำหรับโปรเจกต์นี้ คิดโดยส่วนตัวคิดว่า เราสามารถนำไป บูรณาการ กับการจัดการเรียนการสอน ของแต่ละกิจกรรมของเราได้ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆค่ะ ชื่นชมค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเพื่อนค่ะขอบคุณมากเลย
ค่ะขอบคุณครูฟ้านะคะ ค่ะมีคุณครูท่านใดจะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อีกไหมคะ มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีนะคะลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตนะคะ เชิญผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเติมเต็มและให้ข้อเสนอแนะแก่คุณแก่ ในการ PLC ในครั้งนี้นะคะ